พระมเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือ พระฉายาพระอมรินทราบรมราชินี พระบรมราชินีในรัชกาลที่หนึ่ง เรื่องของสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี พระบรมราชินีพระองค์แรกของจักรีวงศ์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสตรีที่ขี้หึงที่สุด ประวัติศาสตร์มีบันทึกไว้ว่าทรงเคยใช้ดุ้นแสมฟาดศีรษะเจ้าคุณแว่น พระสนมเอกในรัชกาลที่หนึ่งจนเลือดอาบหน้ามาแล้ว เพราะความขี้หึง สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีมีพระนามเดิมว่านาค พระราชสมภพเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2280 ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา เป็นธิดาของคุณทอง ณ บางช้าง และคุณ